โอ้สุขสบายดีเอฟซี
อ่ามันเจ็บท้องบ่
ทุกคน ที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องสาวแพงสบายดียามสวยๆ
สบายดีพี่น้อง ไปเลยสบายดีป่ะลูกเรา
อ่าสบายดี
คุณ
เออ
แม่นซะบ่
ไม่เขาจังบ่อยู่เฮือน
ถามอยู่ เห็นไผพวกคนบ่
บ่รอเพื่อน
ตอนกัปตันว่าจะไปเกี่ยวเข่าซอยแม่บัดบ่เห็นไผ
บ่แม่นแม่
จะว่าไปเงินดีบ่จัก
บ่แม่นไปเฮือนดีบ่มีคนตาย
ข่อยสิไปหาหงอกมาการมาผ่าอีกอ่ะ
เออเลยบ่ได้เกี่ยวเขานะ
พอดีแล้วนี่มาเทปูน
เออเพิ่นสิฮักห่วงไว้ซื่อๆไปจัก ป้าดำว่าสิเกี่ยวเขามื้อนี้ก็พอดี
ทำ แม่มึงสิปักกุกแหกบ่แม่นติ
ในหมู่บ้านเพิ่นก็มีคนตายบางเทื่อเพิ่นบ่เกลีย
ได้เล่า เล่าอันน่ะไหวล่ะ
เออ
เราเสียนไว้แล้ว
บอสบอสไปใส่เกิบไปไปเอาหงอกมาการมาลูกไป
เราเสียนห่วงมันไว้ล่ะ
ใส่ใส่
อ่ะเบิ่งจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งจังหน่อย เบิ่งจังหน่อยเด้อ
มือนี่เฮ็ดมือนี่สิเทคาน
เทมื้อนี้เลยบ่
เออเขาเห็ดเขาประเทศเขาสิไปเอาไม้แบก
เราอยู่ไสแม่แบบ
เงื่อนลุงเข
เออแก่มาเบิดเลยเด้อ
ท่านเอาลง
บ่ทันเอาลงบ่
เขาสิไปเอาซองเข
เออแล้วแต่ซะ
มาบอสมาไปเอางอมการบ่นี่เด้นี่
คือ บ่แล้วก็ให้เคยเฒ่าหั่นแหละแก่มาไว้กับลุงเคหั่นแหละ
คือบ่แก่มากคนเลยค่ะ
ยังสิเฮ็ดหยังอยู่บ่จัก หักสาบแล้วเลยคันเฮ็ดก็หาเอาไม้แถวนั้นก็ได้แล้วว่าเล็กหน่อยเนาะ
อันนี้กวดจูดพี่น้อง
อนามัยเดินเส้นเก่าเส้นเคย
มันเพื่อมันสีใหม่มันบ่ได้ธรรมดาเลย
เดินก็ อันเดินเดินร่วมพี่น้องเดินร่วม เดินสาธารณะแต่ว่ามัน
เป็นเงินเป็นคำ
ติดกับหน้าบ้านสาวแพงกับสาวแพงดูแล
ตัวซุมเฮาอัน มาพี่ลูก อันอันมาการตัวเขาผ่าที่นี่เป็นเงินเป็นคำ
ก็แม่นนั่นแหละแซบมาหาแซบ
อ้าวเขาผ่ากินคือเฮานี่
เขาหักเห็ดออกเป็นเจ้าได้
เขาผ่ากินคือเฮานี่
เขาผ่าออกเต็มเจ้าเลยเลย
ทุกคน
เลยเสื่อมน้ำตาล
เนี่ยเนี่ย มันก็น่าจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะเอาไม่ได้ให้กินให้ดู นี่นี่นี่ ลูกตาล
ป้าเมาจะกินดูฮะ
เอาออกจากประมาณนี้นะ
เลยเด็กมาก็เด้อเออเออ
ยังลูก
ฮะ อะไรนะ
อืม
ไม่
แม่น้องขวัญให้มาตามป้าเมาจึงมีหยัง ป้าเมาก็สิไปตามเลยเนาะ
ถ้ามันเป็นแบบนี้นี่มันจะมี
โอ้ยป้าเมาว่าผิด
งอกยาวออกมาประมาณนี้เนี่ย
ป้าเมาก็สิพาซ่องสาวแพงนี่แหละไปเบิ่ง ป้าอิดให้มาหามาเอิ้นบ่
ไปใช้
เอิ้นไผลูก
ไปใช้
เอิ้นป้าเมาเอิ้นป้าเมาอีกแหละ คือมีเสน่ห์แท้ป้าเมานี่เหรอ
ไปยังวันนี้
ยิ้มอีกได้สบายดีลูกสบายดี
สบายดีป่าลุง
น่ารักที่สุดเลยน้องแหลมทองสวัสดีค่ะ
สบายดีป่าลุง
สั่นตัว
แหลมทองบ่อย
ไปสิไปเบิ่งเนาะเอ้ยอีดเอิญไปยังเนาะมีธุระอะไรเนาะ อ้าวเนาะ เอ้ยอีดเพิ่นเอิญมานี่มาเคลียร์เรื่องน้ำ <laughs> สบายดีเอ้ยสบายดี
ไป สบายดีเจ๊
เคลียร์เรื่องน้ำพี่น้อง
เจ๊แต่ช่วยกบใบตองนำ
โอ้เว้ากันลังไม่แล้วแล้วกับ
เฮ้ยมาแม่กับกิฟ
บริษัทน้ำ
แม่กบใบตองมาแม่
โต๊ะสิก็ไปตองบ่เฮ้ย โอ้ยอีเสี่ยวคือขยันแท้เนาะมื้อนี้เนาะ โทนย่างสายก้นโอ้ย
ที่กบใบตองไปให้กันนมกันนม
โดย ไปใส่คอคมได้แล้วบ่
เนี่ย
คอคอเกาะนะ
ได้แล้วนี่
โอ้ไปซะ
โดน
ไปไปเกาะ บริษัทน้ำดื่มเพิ่นเอิ้นมาเคลียร์พอกระตุกแตกหนึ่งใบ แล้วเพิ่นก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะ ย่านวานบ่เข้าใจ เอื้ออิดเพิ่นเพิ่นเพิ่นพังก็งงงๆบ่ เพิ่นเลยไปเอิ้นให้เด็กน้อยไปเอิ้น
สบายดี คนบ่จักเนาะ
พังละงงงๆเพิ่นก็เลยให้ไปเอิ้นป้าเมาเพราะว่า
มาเพราะว่าปัดควักป้ามา
เพราะว่าน้ำนะป้าเมาซื้อลงได้สิบห้าตุกมื้อนะ
เออแม่นหั่นแหละเฮาก็บ่ฮู้จักว่าอีหยังเป็นอีหยัง ว่ายกวักเอาเท่านั้นแต่ว่าว่ะ มาเว้านำก็บ่จักแล้วเนาะ บ่เข้าใจว่า
ไปนำป้าเมามาว่าติ
อืม
ไปให้ไปนำ
บ่แลเลียวเห็นกวักเอาหลุดแล้วว่ะ
เออ น้องอันนั้นได้ไปบอก
เขาอีภาไซ
ป้าใช้ไปบอก
เออ
ป้าเมาป้าเมาอันป้าอิดให้ไปหาว่าสัน
อ่า
ป้าหายังอีนอพวกนั้นละหัวขวัญเฮา
อ่า
ลุงเคกับอันสาวแพงอ้าว่าสันเอิ้นไปยังอีนอว่าสัน
บ่จักบ่เข้าใจมันก็ได้
<laughs> แม่น
เขาก็ดึงน้ำเมื่อห่วยน้ำกะ
งงตีเนาะซื้อแล้วคือเอาเมื่อ
งงได้ ซื้อแล้วแหละคือว่าเอาเมื่อมันว่าเดี๋ยวขอยจะจ่ายเองเงินร้อยหนึ่งมันว่าค่ากระตุกมันยันบ่ได้น้ำเนาะมันก็ได้
เออญาติบ่ได้น้ำกิน
ห่วย ของเขาพอดึงเมื่อเบิดผักกระตุกแตกเขาพอว่าดึงเอาน้ำเมื่อเบิด
แปลว่าแปลว่าพี่น้องเขาเจ้าอันบ่อยากอันเคลียร์บัญชีอีกนะ
อืม
กระตุกแตกนี่ก็คือร้อยบาทเนาะกระตุกนะร้อยบาทมีคนเห็ดแตก แล้วก็เขาเจ้าก็ดึงเอาน้ำ
แม่น ผัดบ่ฮู้ว่าไผเฮ็ดแตก
แม่นบ่ฮู้ดึงเอาน้ำคืนเจ็ดตุก
อืม
เดี๋ยวบ่พอเท่าใดป้าเมาก็ สั่งแหละพี่น้องสั่งเพิ่มอีกแล้วเด้อน้ำเนาะ
อืม
สิบกระตุกเนาะ สั่งเพิ่มแล้วมืออื่นให้เพิ่นเอามาให้เดี๋ยวติดตามเบิ่งติดตามชมเนาะ ก็เบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องจนพุ่นแหละให้มันแล้วงานน้องควันพุ่นแหละเนาะ
อืม
เอาบัดนี้เพิ่นไปเกาะตอง
ไปก็ตองป้าป้าห้าว่าอยากเห็ดกันน้ำมกสิได้บ่
เจ้าเห็ดหยัง
อันห้าก็มาแต่เราคนทางนี้ก็ได้ยังว่า
เออ
เออว่าถามป้าเตียกว่าเราภายในภายในที่ว่าบ่ท่านในเราแล
ใช่เลย
กูนี่ไปเรา
เออ เฮ้ยเอามีดมาซอยซอยกันนี่เอ้ยมันแหละไว
ไปง่ายที่ว่าก่อนกล้วยกับปะนั่นกล้วยยังตากแดดอยู่เรือนเจ๊นี่คุณน่ะเธอ
เออ เออเออเออ นั่นน่ะบ่
เออ
เลยอีทก็มาขอแผ่ตองน้ำอัน อะไรเนาะอะไรใจดีเฮา ก็มาเกาะเอาในสวนอะไรนี่เนาะ แต่อดีตเนี่ยเป็นสวนแม่เฒ่าเต้าเป็นเดินเฮือนแม่เฒ่าเต้าเนาะแต่ปัจจุบันเป็นของ ลูกสาวอะไรเนาะลูกสาวละ ลูกสาวละไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยเลยซื้อซื้อเอา สิเห็ดยังแน่เอ้ยอีทนี่คิดว่า
เพราะว่านี่กับน้องมกน้ำ
เออเห็ดขนมมกใส่บาตรเนาะ
น้องน้องน้องฝันมันมักมันมันชอบกินกับน้ำหมกอยู่
โอ้ ยได้เรื่องซะ เห็ดขนมมกแล้วก็เห็ดอันข้าวต้มพอได้ใส่อัน
กับข้าวต้ม
ผักขาวเนาะ
โดยกันตอนก่อยเฮ็ดตอนก่อยเฮ็ดตอนยังมีชีวิตเลยตอนมีชีวิตอยู่วันก่อยเฮ็ดมันกินหลายอยู่กับน้ำหมกอ่ะ
โอ้ขนมมกเพิ่นมักบ่
โดย
โอ้ ได้แล้วสมักเผา
ยัง
เบิ่งห่านได้เขาขายเนาะ เดี๋ยวซื้อเอา
เดี๋ยวอันนั้นบ่มีบ่
บ่ได้เบิ่ง <laughs> ต้องไปหาเลาะเบิ่งอยู่ห้านค้า อันว่าเฮือนไผมีเนาะ เจ้าก็ไปหาอัน อันถามแม่พันธุ์นั่นเด้ต้นเผาเรามี
เห็นไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
เงิน นุ
เฮือนแม่นุก
ยานุก
แม่นแม่น
เรามีอยู่
นั่นแหละไปแผ่แผ่แล้วก็หาคนขึ้น
โดย
บ่ยากดอก
เราให้หลานเราขึ้นให้
แม่นแม่น หาแผ่น้ำอันพี่น้องอันชาวบ้านนี่แหละพี่น้อง ก็ลงดอดอันนั้นต้องสีอันงามๆแน่นะ ใบมันบ่สอดนะก็อีด
อยู่ที่พ่อ
ไปทางได้เลยอันอันอีเสี่ยวนะ
เอิ้นลูกอยู่
อีเสี่ยวนะกะ
เออเอิ้นลูกอยู่
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องภาษาอาโล
มื่อนี้เราไปช่วยไปบุญน้องฝัน
เพิ่นไปซอยแผ่บุญอีกได้หักด่าไปสุดทาง <laughs> โอ้ย อันอย่าด่าเป็นหลายว่ะเป้าให้เพิ่นอย่าด่าเป็นหลายกว่าว่ะ ก็ได้บ่เศร้าพี่น้องเอ้ยเป็นนิสัยแบบนั้นก็บ่ให้
ทิ้งเลย
ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นิสัยไปนิสัยมัน เบิ่งป้าเมาสิไปอัน เอาเอาไปตากอันเป็นก้านรถบ่เอื้อย
โดย
ไปตากอยู่เดินเฮือนพุ่นเนาะ
โดย
อยู่นี่มัน อะไรเพิ่นเอางัวเขามามันตากบ่ได้ จักสิบก้านกับพ่อแล้วบ่จัก บ่บ่เฮ็ดหลายปานใดตี้เฮ็ดสำมวยหนึ่งนี่
โดย โดยโดย
ข้าวต้มก็เฮ็ดจักอัน หม้อหนึ่งเนาะจักสิบโคมนี่
โดย ต่อ ต่อแล้วพี่น้องนี่
เบิ่งเฮาสิเกาะเอ้ย ป้าเมาก็เกาะถาเอ้ยอิดเนาะน่าสิพอแล้วล่ะ เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่หลายปานใดเนาะ เอ้ยเจ้าว่าสิพออยู่ พ่ออยู่ดอกเนาะ ห่อข้าวต้มกับห่อน้อยๆพอดีไปตะกินนั่นแหละ เหยียบห้อยอันนี้ได้อเอ้ยเอาออกไปบ่ มาเฮาสิถือเอาดอก ออกมาทงไห่ทงหน้าพี่น้อง เกาะตองแล้วแหละเนาะเอออีดเพิ่นเอามาแหละมาตากแดด อีกจักหน่อยก็ อีกจักหน่อยก็คือสิ สีตองไหวปลาเมาก็สิเมื่อเนาะ มาเบิ่ง เรื่องน้ำเนาะก็ปลาเมาสั่งเพิ่มเลยเด้อ สั่งเพิ่มเลย สิบกระตุกเนาะ บริษัทน้ำดื่มเพิ่นว่าเพิ่นถอนคืนเจ็ดตุกความหมายถอนคืนก็คือว่า อัน เอื้อยอีทนี่ เป็นหนี้ร้อยหนึ่งเนาะเจ็ดตุกนะร้อยบาทเพิ่นเลยถอนเอาน้ำคืนเพราะว่ามีลูกค้าสั่งเนาะ มีลูกค้าสั่งน้ำแล้วเพิ่นก็สิ เอาเอาให้มัน จบอยู่นะหาเลยเพิ่นน่ะในเจ็ดตุกหะเนาะ วันนี้ป้าเมาก็เลยเข้าใจเลยเอื้อยอีทฟังบ่เข้าใจเพิ่นก็เลยไปตามป้าเมา แล้วก็ป้าเมาเออบ่เป็นหยังคันสั่นเนาะป้าเมาสั่งเพิ่มอีกสิบตุก น่าจะพอเนาะสิบตุกบ่เปลืองปานใดดอก ป้าเมาสิขอปิดคลิปไว้ก่อนเนาะฝากติดตามชมเนาะคลิปหน้า
บอกมึงเป็นหยังขอใจเห็นไง
เป็นหยังลูก เป็นหยัง
กินกิน
เป็นหยัง
นอนนอน
ลี่เด้อเสื่อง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  เสื่องเสื่อง
ปากจะปาก
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
ไผหายบ่อีแต่บ่หายลานคุณ
เออบอกไม่แพงแม่แพงแม่แพง
โอ้ยหายโอ้
แม่แพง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 
ย อ่ะ อ่ะตีรถฮะ
หายลานบ่
อ๋อให้ลูกให้หลาน นวลมันรถ โอ้
แม่แพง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 แม่
เออหูจักเนาะ อันเงาอันนี้ก็มีแต่หยอกให้ลูกหลานให้จะมันเป็นอีหยัง
มันหายหายแม่มัน
อืม
มันหายแม่มัน
เคยเถ่าดอกเอาดีจะเห็ดร้านให้หลาย นี่จะหยอกให้ร้านให้
ตีแล้วอ่ะ
มันรู้จักควบได้
แม่ก็สงสัยเอื้อนมาหยอก
หืม อืม
มากินนมแบบนี้สงสัยเอื้อนมาหยอก อ่ากินนมก็บอกกิน
อืม <laughs>
ตอนไปไปเอาข้าวเอาข้าวไปส่งเอื้อนมาเนี่ยมากินแบบนี้มันมันก็มากินนมอ่าแอะแอะแอะดู
เอาละเนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสบายดีสบายดี
สบายดี บายดี